เมนูนี้นะคะเราจะมาทำวุ้นกรอบค่ะ ในส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีวุ้นผงวุ้นนะคะ ใช้ตาอะไรก็แล้วแต่สะดวกนะคะ หาได้ ตาโทรศัพท์ ตานาเงือก ตาโบแดง ตาสารพัดที่คุณใช้นะคะ ผงวุ้น แป้งเท้ายายม่อม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสำหรับแป้งเท้ายายม่อม เพราะจะให้ตัววุ้นกรอบของเรามีความหนึบนะคะกรอบๆหนึบๆนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าในน้ำตรงนี้นะคะ ถ้าหากใครจะทำเป็นน้ำเก๊กฮวย น้ำมะตูม หรือน้ำสมุนไพรอื่นๆก็ได้ อะไรก็ได้ค่ะ ยกเว้นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ถ้ากระเจี๊ยบ กรณีบางทำกระเจี๊ยบได้ไหมสีแดงสวยดี วุ้นมันจะไม่แข็งตัวนะคะ วุ้นมันจะเละๆ มันไม่เซ็ตตัว อย่างเสาวรสใส่เข้าไปเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะ อยากได้วุ้นกรอบที่เป็นเสาวรส มันไม่เซ็ตตัวนะคะ ผลไม้รสเปรี้ยวจะไม่ทำให้วุ้นเซ็ตตัว เพราะฉะนั้นก็หาเป็นเก๊กฮวยมะตูม เป็นน้ำอะไรอะน้ำอัญชัน เนี่ยได้ ที่ไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย อันดับแรกนะคะ เราก็จะแช่วุ้นไว้ก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพราะทำไมต้องแช่ ถ้าแช่วุ้นเนี่ย วุ้นมันจะละลายได้เร็วเวลาเราต้มนะคะ ใส่น้ำเท่าไหร่ก็ได้ แค่พอท่วมวุ้นนะคะ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใส่ ห้าสิบกรัม ร้อยกรัมนะคะ ใส่แค่พอท่วมวุ้นนะคะ ให้วุ้นมันอิ่มตัวเต็มที่เวลาต้มแล้ว มันจะเคี่ยวละลายได้ง่าย แล้วเราก็ไม่ต้องไปยืนคนนานๆนะคะ แช่วุ้น แล้วเราก็เอาน้ำในส่วนผสมเนี่ยค่ะ อันนี้แป้งเท้ายายม่อมใช่ไหม แป้งเท้ายายม่อมเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆใช่ไหมคะ เราก็จะแช่น้ำไว้ก่อนเลย มันจะได้ละลายนะคะ เอาน้ำในส่วนผสมเนี่ยใส่เข้าไป สักประมาณ สองสาม ช้อน ในวุ้นก็เหมือนกันนะคะ ใส่เข้าไปให้ท่วม เห็นไหมคะ วุ้นมันเริ่มดูดน้ำ มันจะอืดขึ้น เราก็จะคนก็ทิ้งไว้ประมาณนี้ค่ะ ให้มันเหลวประมาณนี้นะคะ แป้งเดี๋ยวก็ละลายละนะคะ เราก็จะเอาน้ำที่เหลือเนี่ยไปต้มให้เดือด พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาวุ้นที่เราแช่ไว้ คนให้วุ้นละลาย เอาไปต้มเลยค่ะ จนวุ้นมันสุกนะคะ น้ำที่เหลือจากแช่วุ้นนะคะ ใครชอบกลิ่นมะลินะคะ ก็ใส่ได้เลย อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วใส่ก็ใส่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะมันจะเหม็น ใส่ตอนสุดท้ายหลังจากที่เราเคี่ยวแล้ว ถ้าเราใส่กลิ่นนะคะ ถ้ากลิ่นมะลิเนี่ยเราใส่แต่แรกเนี่ย มันต้มนานแล้วก็กลิ่นมันจะระเหยไป ไฟที่ใช้นะคะ ในการต้มน้ำไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนข้างแรง ต้มให้เดือดนะคะ เราก็ยังไม่ต้องไปคนแล้วก็ต้ม เราก็ไปทำอย่างอื่นต้มน้ำเนี่ยค่ะ กว่าจะเดือดก็นานอยู่ประมาณเกือบสิบนาทีนะคะ จะใช้ภาชนะอะไรต้มก็ได้นะคะ วุ้นใช้หม้อเล็กๆก็ได้ ใช้กระทะที่มีที่บ้าน น้ำเดือดแล้ว ก็ใส่วุ้นที่เราแช่ไว้นะคะ เคี่ยวจนวุ้นสุกนะคะ เดือดสักประมาณ สามถึงห้า นาที ไฟกลางนะคะ วุ้นก็น่าจะสุกแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าวุ้นสุกแล้ว สังเกต จากหลังทัพพีหรือช้อนนะคะ วุ้นจะไม่มีเป็นเม็ดเล็กๆ มันจะเนียนนะคะ ไม่มีเป็นเม็ดเล็กๆ ถ้าวุ้นที่สุกแล้วนะคะ มันจะละลาย กรณีที่เราแช่วุ้นเนี่ย วุ้นมันจะละลายเร็ว สุกเร็วนะคะ เคี่ยวไปประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะคะ วุ้นก็สุกแล้ว แต่ถ้าใครใส่วุ้นไปพร้อมกับน้ำตั้งแต่แรกไม่ได้ต้มก่อนนะคะ คุณก็ต้องคนอยู่ตลอดเวลา อันนี้วุ้นของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป พอใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ ก็รอให้เดือดจนน้ำตาลละลาย แล้วก็วุ้นเข้ากันได้ดีกับน้ำตาลนะคะ ก็ประมาณเดือดสักสามนาทีนะคะ นับจากเดือดนะ ถ้าหากใช้ไฟแรงนะคะ วุ้นมันเดือดมันจะล้นออกนอกหม้อนะคะ ถ้าใครใช้หม้อ แล้วด้านขอบเนี่ยมันก็จะไหม้ มันจะได้กลิ่นแล้วก็สีที่ไม่พึงประสงค์ ใครอยากได้สี ถ้าอยากได้สีที่ใส่สีผสมอาหารนะคะ สีเขียวฟ้าชมพูเหลือง ส้มก็ เคี่ยวเสร็จแล้วเราไปผสมสี ใครอยากได้มะตูมก็ต้มน้ำมะตูมแทนที่น้ำเปล่านะคะ วุ้นของเราเดือดได้ประมาณสามนาทีนะคะ เราก็จะใส่แป้งเท้ายายม่อมที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ยินเข้าไปแล้วก็คน กวนจนแป้งสุกใสนะคะ พอมันใสอ่ะก็แสดงว่า แป้งที่เราใส่เข้าไปสุกแล้วนะคะ ก็ปิดไฟ เรียบร้อย หากใครจะใส่กลิ่นมะลิก็ใส่ได้เลยนะตอนนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้อง เดี๋ยวเราไปหยอดพิมพ์กันเลยนะคะ จะเติมกลิ่นมะลิลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้มีกลิ่นเล็กน้อยนะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แต่ใครไม่ชอบก็นิดเดียวนะ ดูแต่ละยี่ห้อด้วยนะ กลิ่นไม่เท่ากันนะคะ ก็เช็คกลิ่นเอาเอง นะคะ ว่าใครจะใช้ยี่ห้ออะไร เราจะแบ่งใส่สี ใครจะเอาสีเดียวเลยก็ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ แต่สีที่เราใส่เข้าไปอะค่ะ มันจะซีดขึ้นมาอีกนะ เพราะว่าโดนถ้าโดนแสงแดดนะคะ นั้นสีก็ให้เข้มกว่าปกตินิดนึง ไม่งั้นมันจะซีดมาก เราจะหยอดใส่พิมพ์ ซิลิโคนนะคะ หรือใส่ถาด แล้วพอวุ้นเซ็ตตัวเรามาตัดก็ได้นะคะ หยอดใส่พิมพ์ ให้เต็มพิมพ์เลย เราหยอดใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็ทิ้งให้มันเซ็ตตัว อยากได้พิมพ์รูปอะไรก็ใส่เข้าไปเลย อันนี้เราจะทำสีใสๆนะคะ เราก็เทลงไปในพิมพ์ที่เรามีพิมพ์อะไรก็ได้ พอเราหยอดวุ้นเสร็จนะคะ เราก็จะทิ้งให้มันเซตตัวนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือเอาไปใส่ตู้เย็นให้มันเซตตัวแล้วก็แกะออกจากพิมพ์สำหรับกรณีพิมพ์ซิลิโคนมันเซตตัวใช่ไหมคะ เราก็จะแกะออกจากพิมพ์แล้วก็ผึ่ง บนตะแกรง ถ้ามีแดดนะคะ ถ้าไม่มีแดดก็ผึ่งบนตะแกรง เอาผ้าขาวบางคลุมไว้นะคะ วางบนตะแกรง ตะแกรงโลหะ หรือตะแกรงไม้ไผ่ก็ได้นะคะ ผึ่งลมไว้เฉยๆ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีลมมีแดดนะคะ ถ้ามีลมเปิดพัดลมก็ได้ หรือผึ่งลมไว้ในบ้านนะคะ หาผ้าขาวบางคลุมนิดนึงกันแมลงนะคะ สีที่ได้นะคะ ถ้าสี มันจะซีดกว่าเดิมนะคะ ถ้าตากแดดสีมันจะซีดลง กรณีใส่พิมพ์แบบนี้ พอมันเย็นนะคะ เราก็แกะออกมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เซตตัวเสร็จหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เตรียมตากแดดนะคะ เดี๋ยวรอวุ้นเย็นแล้วค่อยมาดูกันนะคะ พอวุ้นเซตตัวนะคะ เราก็บีบออกมาวางบนตะแกรง จะวางบนตะแกรงไม้ไผ่ก็ได้ หรือบนตะแกรงโลหะก็ได้นะคะ พอเรียบร้อยเราก็จะไปตากแดดนะคะ ก็อยู่ที่แดดด้วย ถ้าแดดจัดๆเนี่ย สองแดดสามแดดก็ใช้ได้ แล้วอยู่ที่ความชอบด้วย ว่าคนชอบ เอ่อ เป็นเกล็ดเยอะๆ ก็ตากนานหน่อยนะคะ คนแดดเดียวก็สวยแล้วพอใจแล้ว พอเสร็จก็เก็บใส่ขวดโหลไว้รับประทานได้ หลายๆวันนะคะ สำหรับวุ้นที่ใส่พิมพ์นะคะ เราก็แงะวุ้นออก เราจะใช้ที่ตัดวุ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้มีดตัด ขนาดตามต้องการเลยค่ะ หรือจะใช้มีดตัดก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าชิ้นเล็กก็จะ แห้งเร็ว เสร็จแล้วก็นำไปตากนะคะ ถ้าแดดจัดๆก็สักแดดสองแดดก็ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าบางคนชอบเป็นเกล็ดเยอะๆ ก็ตากให้ เกล็ดขาวๆเลยค่ะ บางคนเอาไปตากในถาดที่เป็นถาดอลูมิเนียมนะคะ ถาดโลหะเนี่ยมันร้อน เกล็ดความติดมันจะดึงออกยากนะคะ ตากบนตะแกรงก็ได้ ตะแกรงอลูมิเนียมนะคะ ตะแกรงที่รองขนมนะคะ วางห่างๆก็ได้ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนำไปตากกันเลยนะคะ